Chevrolet Captiva รถที่ทำให้ ซี อาร์ วี เคยสะกดคำว่าเครียดเป็นและมาแล้ว ก่อนที่จะฟังบทความนี้นะครับ โปรด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ด้วยนะครับ ในงานบางกอก International Motor Show สองพันสิบเก้า มีรถยนต์หลากรุ่นหลากตามากมายเหลือเกิน แต่หนึ่งในไฮไลท์สำคัญคงหนีไม่พ้นการปรากฏตัวของ All New Chevrolet Captiva ซึ่งเคยเป็น เอส ยู วี ชื่อดังของค่ายโบไทย มาครั้งนี้มันมาเป็นรถฝาแฝดของเป๋าจุน ห้าสามศูนย์ อ่านมาถึงตรงนี้คงงงใช่ไหมล่ะครับว่าทำไม All New Chevrolet Captiva มันเกี่ยวอะไรกับเป๋าจุน ผมจะเล่าให้ฟังดังนี้นะครับ คือว่าเป๋าจุนเนี่ยเป็นรถยนต์แบรนด์ท้องถิ่นในจีนจากกลุ่มบริษัท เอส เอ ไอ ซี GM วู่หลิงจำกัด สามทหารเสือที่แต่ก่อนเนี่ยเคยเน้นรถเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็ก ยอดขายอย่าให้พูดถึงเลยนะครับ พวกเขาขายได้กันเยอะมากๆ ยอดขายแต่ละปีรวมกันอาจจะมากกว่ารถยนต์อินเตอร์แบรนด์ในระดับโลกเสียด้วยซ้ำ และในเมื่อเป๋าจุนก็เป็นรถที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของ GM ดังนั้น GM มีสิทธิ์นำรถยนต์เปาจุนรุ่นใดรุ่นหนึ่งมาทำตลาดที่ใดในโลกก็ได้ โดยใช้แบรนด์ในเครือของ เอส เอ ไอ ซี GM และวู่หลิงได้ การเปิดตัว All New Chevrolet Captiva ที่เมืองไทยไม่ใช่ครั้งแรกของโลก เพราะก่อนหน้านั้น GM ก็เพิ่งเปิดตัว All New Captiva ในประเทศโคลัมเบียมาก่อนหน้านั้นแล้ว ความแตกต่างระหว่าง All New Chevrolet Captiva และเปาจุน ห้าสามศูนย์ ก็คือการปรับปรุงรายละเอียดกระจังหน้าใหม่ ให้มีชิ้นส่วนกรอบกระจังหน้าที่หนาขึ้น เปลี่ยนบานเกล็ดกระจังหน้าใหม่ และโลโก้ด้านหน้าที่ไม่เหมือนใคร Captiva ใหม่ดูน่าจะเป็นความหวังสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่แบรนด์เชฟโรเลตจากการอาศัยช่องว่างของต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างต่ำ เมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์คู่แข่งในเอเชียด้วยกัน จึงทำให้ทาง GM Thailand กล้าประกาศว่ารถคันนี้แหละจะมาแทรกกลางระหว่าง B segment เอส ยู วี และ C segment เอส ยู วี มีที่นั่ง ห้าถึงเจ็ด ที่นั่งให้เลือก โดยตั้งราคาต่ำสุดแค่เพียง เก้าแสน กว่าบาทเท่านั้น ราคานี้ถือว่ามหัศจรรย์มากๆ เมื่อเปรียบเทียบกับขนาดตัวถังที่ยาวถึง สี่พันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ยาวกว่า ซี เอส ยู วี ทุกคันในตลาดเมืองไทย จุดเด่นของตัวรถเท่าที่แอดมินวิเคราะห์ มันคงหนีไม่พ้นราคาเริ่มจำหน่ายที่ เก้าแสน กว่าบาท แต่ได้รถที่ใหญ่กว่า ซี อาร์ วี ซี เอ็กซ์ ห้า และ X-Trail แน่นอนว่าต่อให้ภายนอกไม่ได้มาแนวสปอร์ตโฉบเฉี่ยวอะไรมากนัก แต่มันก็ไม่ได้ดูขี้เหร่มากเท่าไหร่ แถมได้ขนาดตัวถังใหญ่ เหมาะสำหรับการซื้อประดับบารมีหน้าที่การงาน น่าจะเป็นการอุดช่องว่างทางการตลาดได้อย่างดี ในยามที่รถยนต์ระดับ ซี เอส ยู วี หลายรายเริ่มไม่มีเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรให้เลือก ดีกว่าตั้งราคาไปชนเจ้าตลาดอย่าง ซี อาร์ วี หรือ ซี เอ็กซ์ ห้า จุดเด่นอีกประการหนึ่งนั่นก็คือ การออกแบบภายในห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกสวยงามและความพรีเมียม จนน่าจะกลายเป็นธรรมเนียมของรถจีนในท้องถิ่น ที่จะต้องมีภายในสวยงาม และน่านั่งเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในราคาที่พอกัน หรือแพงกว่า และยังมาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof เป็นจุดขายอีกด้วย ด้วยองค์รวมของตัวรถ All New Chevrolet Captiva ทำให้เราต้องจับตามองกันว่ายอดขายมันจะถึงประมาณ สี่ร้อย คันต่อเดือนได้ตามเป้าหมายหรือไม่ เราจะนำข้อมูลและรายละเอียดมารายงานให้ฟังเมื่อมันเปิดตัวนะครับ แต่ก่อนที่ All New Chevrolet Captiva จะเปิดตัว เชื่อหรือไม่ครับว่าในอดีตเนี่ยชื่อ Captiva เนี่ยแหละเคยทำให้ Honda CR-V สมัยก่อนต้องกุมขมับ เพราะว่าในหลาย ๆ เดือนโดน Captiva ทำยอดขายแซง ซี อาร์ วี อย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย สมัยนั้น Honda CR-V เป็นรถเจนที่ สาม เปิดตัวช่วงปลายปี สองพันหก ถือเป็นการเดินหน้าเพื่อแก้ภาพลักษณ์ ซี อาร์ วี โฉมที่ สอง ย่ำแย่พอสมควร ยอดขายในช่วงแรกถือว่าใช้การได้ตามประสารถยนต์รุ่นใหม่ของ Honda ที่หวังจะมาฟื้นฟูแบรนด์ แต่ทันทีที่ GM Thailand เปิดตัว Chevrolet Captiva ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันเจ็ด ออกมา ก็สามารถสร้างยอดขายแบบรถต้นคอ Honda CR-V ในยุคนั้น ชนิดที่ว่า Honda CR-V พยายามเร่งเครื่องเท่าไหร่ ก็เหมือนกับว่า Captiva สามารถไล่จี้ติดมาได้ ทั้งๆที่ Honda ในยุค เก้าสิบ จนถึงยุค สองพัน ต้น มันคือผู้นำตลาดรถยนต์อเนกประสงค์ suv ที่แท้จริง ชนิดที่ Toyota เคยส่ง ราฟ โฟร์ มาสกัดก็ไม่ได้ผล หรือ Mazda กับ Ford ส่ง Tribute และ Escape แต่ก็ขายดีแค่ช่วงแรกๆเท่านั้น ขออภัยที่ไม่สามารถสืบเลขยอดขายอย่างละเอียดในอดีต เนื่องจากฐานข้อมูลของเว็บไซต์ที่รายงานเกี่ยวกับยอดขายถูกปิดไป จุดขายสำคัญของ Chevrolet Captiva สมัยก่อนที่สามารถทำให้ Honda CR-V สมัยนั้นเครียดได้มีหลายประการมาก นั่นก็คือ ข้อแรกเลย รูปลักษณ์ตัวรถภายนอกที่โดนใจกลุ่มลูกค้าครอบครัวและคนส่วนใหญ่ ด้วยเส้นสายตัวรถที่ดูโฉบเฉี่ยว แต่ก็ยังดูแข็งแกร่งไปในตัว ดูงดงามในทุกมุมมองของสายตาลูกค้าส่วนใหญ่ ถ้าหากเทียบกับ Honda CR-V Gen สาม สมัยนั้น จะพบว่า Captiva กลายเป็นรถที่ดูสปอร์ตกว่าไปในทันที เพียงแต่ ซี อาร์ วี ก็จะเป็นรถที่ดูลุคคุณหญิงคุณนายมากกว่าเดิม ทำให้กลุ่มลูกค้ามีค่อนข้างชัดเจน คือ กลุ่มคนซื้อ Captiva ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าผู้ชาย กลุ่มครอบครัวที่มีแม่บ้านเป็นฝ่ายตัดสินใจ ส่วน ซี อาร์ วี จะมีฐานลูกค้าผู้หญิงมากกว่าหน่อย ขนาดตัวถังของ Captiva ก็เป็นอีกจุดสำคัญที่สามารถแข่งขันกับ ซี อาร์ วี ได้ เพราะตัวรถยาวกว่าคู่แข่งขันถึง หนึ่งร้อย กว่ามิลลิเมตร ซึ่งถูกจริตและรสนิยมลูกค้าชาวไทยที่นิยมรถขนาดใหญ่กว่า แต่จ่ายในราคาที่เท่ากัน ข้อที่ สอง ภายในห้องโดยสาร การออกแบบภายในห้องโดยสารของ Chevrolet Captiva ถือว่าดูร่วมสมัยในระดับหนึ่ง อาจมีการตกแต่งในบางจุดที่ด้อยกว่า Honda CR-V แต่ว่าในภาพรวมก็ยังพอให้อภัยกันได้ แต่มีจุดหนึ่งสำคัญที่ Captiva นำ ซี อาร์ วี ไปไกลโพ้นมากๆเลยก็คือ การติดตั้งเบาะนั่งแถวที่ สาม ที่มีพื้นที่พอนั่งได้อยู่ แต่ถ้าเทียบกับรถ เอสยูวี สมัยนั้น การมีเจ็ดที่นั่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฮือฮามากในระดับหนึ่ง ข้อที่ สาม การวางเกรดวอสุดคุ้ม สมัยนั้น GM Thailand ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี ด้วยการนำเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรมาติดตั้ง แต่มีราคาถูกกว่า Honda CR-V สองจุดศูนย์ เริ่มต้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขาทำนองว่าจ่ายราคาเท่ากันแต่ได้ของที่ดีกว่า เพราะในสมัยนั้นผู้คนยังยึดติดตัวเลขความจุเครื่องยนต์และเลขแรงม้าพอสมควร และ GM Thailand ก็ได้สร้างมาตรฐานใหม่ของ เอส ยู วี ในไทยจนถึงทุกวันนี้ก็คือ สมัยนั้นพวกเขากล้านำเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้ามาจำหน่ายเป็นครั้งแรก เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความประหยัด ในช่วงแรกทั้งสองเครื่องจะติดตั้งเกียร์อัตโนมัติ ห้า จังหวะ Tiptronic และต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด ก็มีการปรับ Minor Change พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ข้อที่ สี่ การสร้างมาตรฐานใหม่ในการอัดออปชั่น Chevrolet Captiva น่าจะกลายเป็นความหวังใหม่ของ GM ในสมัยนั้นที่ต้องการปั้น suv กลายเป็นเรือธงเพื่อมาแทนที่ Chevrolet Zafira ไปในตัว ถึงขั้นขนาดระดมออปชั่นเด็ดๆชนิดที่ว่าถ้าไม่ซื้อเห็นทีจะไม่ได้ อาทิ ระบบ Self Levelizer ที่ช่วยปรับระดับของช่วงล่างให้อยู่ในระดับเดียวกัน เช่น เมื่อมีการบรรทุกสัมภาระที่ด้านท้าย น้ำหนักที่ถ่วงท้ายก็จะทำให้หน้ารถเชิดขึ้น และระบบอันนี้แหละจะช่วยทำให้ตัวรถดีดขึ้นมาขนานกับพื้นถนนทำให้ไฟหน้าไม่เชิดนั่นเองครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive แบบ On Demand เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการขับขี่ ระบบจะปรับระบบขับเคลื่อนตามสภาวะการขับขี่ของเรา ระบบเสริมแรงบิดอัจฉริยะ Active Torque On Demand ที่ช่วยเสริมพละกำลังให้กับระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive จากการทำงานของคลัตช์แม่เหล็กไฟฟ้ากับคลัตช์แบบเปียก ซึ่งทำหน้าที่ส่งกำลังสู่ระบบเฟืองท้าย เพื่อกระจายแรงบิดที่เหมาะสมมากที่สุดสำหรับเพลาล้อคู่หน้าและคู่หลัง ทั้งนี้เพื่อสร้างสมดุลและเสริมกำลังให้กับสภาพการขับขี่ที่แตกต่างกันออกไป สามารถปรับอัตราส่วนการถ่ายทอดกำลังลงสู่ล้อคู่หน้าและคู่หลัง ในอัตราส่วน หนึ่งร้อยต่อศูนย์ ห้าสิบต่อห้าสิบ หกสิบต่อสี่สิบ และ เจ็ดสิบต่อสามสิบ ในระหว่างการขายของปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด ยอดขาย Captiva ถือว่าทรงตัว แทบจะไม่เคยลดต่ำลงเหลือน้อยกว่า หนึ่งร้อย คันในบางเดือน และบางครั้งก็มียอดขายนำ Honda ซี อาร์ วี ในบางเดือนด้วย ถึงมันจะไม่ได้เป็นผู้นำแบบเบ็ดเสร็จ แต่นั่นก็มากพอที่จะทำให้ Honda ต้องปวดหัวเป็นอย่างมาก แต่พอปรับโฉมในปี สองพันสิบเอ็ด ที่เพิ่มออปชั่นและปรับเกียร์ใหม่ ก็ทำให้ยอดขาย Captiva ในช่วงแรกๆ ทะยานถึงเดือนละ เก้าร้อย กว่าคันไปจนถึงปี สองพันสิบสอง เลยทีเดียว นั่นเป็นเพราะว่าในปีนั้น Honda กำลังประสบปัญหาการขาดชิ้นส่วนสำคัญจากญี่ปุ่น ทำให้ Honda ไม่สามารถส่งมอบ ซี อาร์ วี ได้ทันตามความต้องการ อีกทั้งในช่วงปลายปี สองพันสิบเอ็ด Honda ก็ประสบปัญหาโรงงานอยุธยาน้ำท่วมฉับพลัน ก็ยิ่งทำให้ Honda ไม่มีรถยนต์ส่งลูกค้าเลย ทำให้ Chevrolet Captiva สามารถทำยอดขายได้พีคที่สุด และส่งผลให้มียอดขายที่ดีมากไปจนถึงปี สองพันสิบสอง อีกปีหนึ่ง เพียงแต่เมื่อถึงปี สองพันสิบสาม ยอดขายอาจตกลงมาเล็กน้อย เพราะ Honda ได้ส่ง ซี อาร์ วี โฉมที่ สี่ เมื่อปี สองพันสิบสอง นั่นเอง พอมาช่วงหลังจากปี สองพันสิบสี่ ยอดขายของมันก็ค่อยๆลดลงลดลงทีละน้อย เนื่องจากตัวรถขาดความสดใหม่ อีกทั้งปัญหาตัวรถที่สั่งสมมาในล็อตหลังๆ ก็เริ่มออกอาการกันแล้ว ขั้นเลวร้ายที่สุดเลยก็คือ เครื่องยนต์ดับกลางอากาศก็มีมาให้เห็นแล้ว Captiva Minor Change หลายรายก็มีปัญหาเกียร์หกสปีดพังตามอายุ หรือพังก่อนวัยอันควรก็มีเช่นกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนงงว่า แล้วทำไม Captiva ก่อน Minor Change ถึงมีปัญหาน้อยกว่ามากๆล่ะ ถ้าเช่นนั้นเราต้องจับตากันดูให้ดีว่า All New Chevrolet Captiva จะมีปัญหาจุกจิกในระยะยาวหรือไม่ เพราะดูแล้วจุดเด่นของตัวรถก็มีมากพอที่จะทำให้ลูกค้ากล้าซื้ออยู่ไม่น้อย ถ้าหากระยะยาวไม่จุกจิกยุบยิบเหมือนกับ Captiva รุ่นที่แล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้บริโภค หากใครชื่นชอบข่าวสารรถยนต์ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ